เลยจ้ะ ก็เห็นสายสายหมอก หนาเลยมื้อนี้ทานเลยจ้ะเนาะออกมาทุบทานเหลียวเห็น ปาดหมอกคือหลายแท้ เบิ่งจ้ะมื้อมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงเนาะ สายหมอกคือหลายแท้มื้อนี้พี่น้องเบิ่งจ้ะ สวัสดีจ้า เช้านี้ เช้านี้มา พูน ไกลสุดลูกหูลูกตาหมอกหนาเลยจ้ะ มื้อนี้เนาะ พูน ไกลสุดลูกหูลูกตาหมอกหนาเลยจ้ะ มื้อนี้เนาะ เอ้ยหมอกหนาแห้งเลยจ้ะพี่น้อง พูนเห็นบ่พี่น้องแย่ ยายต่อว่า ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันนะว่าสัญญาต่อว่าเนาะ งามบ่จ้ะงามงามเลยจ้ะ สวยงาม เบิ่ง หมอกจ้ะสายหมอกงามงามพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งสายหมอกจ้ะ สวยงามเลยพี่น้องเอ้ยฟ้าฝนสิตกนี่เลยจ้ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ยายต่อเขามาในป่าหมอกเลยจ้ะนี่ ยามมื้อเช้าจ้ะเช้าหกโมงกว่าๆนี่แหละ ออกออกมาเบิ่งกอง ฟ้าฝนสิตกนี่เลยจ้ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ งามเลยจ้ะเนาะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อ ถ่ายสายหมอกให้พี่น้องเบิ่งกัน งามเลยจ้ะเนาะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อ ถ่ายสายหมอกให้พี่น้องเบิ่งกัน ยายต่อเขามาในป่าหมอกเลยจ้ะนี่ ยามมื้อเช้าจ้ะเช้าหกโมงกว่าๆนี่แหละ ออกออกมาเบิ่งกองเบิ่ง หมอกจ้ะสายหมอกงามงามพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งสายหมอกจ้ะ สวยงามเด้อพี่น้องเอ้ยทานเลยจ้ะเนาะออกมาทุบทานเหลียวเห็น ปาดหมอกคือหลายแท้ ยายต่อว่า ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันนะว่าสัญญาต่อว่าเนาะ งามบ่จ้ะงามงามเลยจ้ะ สวยเบิ่ง หมอกจ้ะสายหมอกงามงามพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งสายหมอกจ้ะ สวยงามเด้อพี่น้องเอ้ย ว่ามันฝนสิตกเมื่อวานอันหมอกอันออกก่อนอันเมฆหลายหลายพี่น้อง พาพี่น้องเขามาในป่าหมอกเลยจ้ะวันนี้ยายต่อเขามาในป่าหมอกเลยจ้ะนี่ ยามมื้อเช้าจ้ะเช้าหกโมงกว่าๆนี่แหละ ออกออกมาเบิ่งกอง สวัสดีจ้า เช้านี้ เช้านี้มาทานเนาะอย่าเนาะออกมาทุบทานเหลียวเห็น ป๊าดหมอกคือหลายแท้ ข้างนี้ก็เป็นป่ายางเลยพี่น้องอันใบบ่มีดอกแต่ว่าหมอกหนาเลยอยากว่ะ ข้างนี้เป็นป่ายาง ฟ้าฝนสิตกเนี่ยเลยจ้ะนี่ ไทยพี่น้องเบิ่งจ้ะ งามเลยจ้ะเนาะ ไทยให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อ ไทยสายหมอกให้พี่น้องเบิ่งกัน สวัสดีจ้า เช้านี้ เช้านี้มา พูน ไกลสุดลูกหูลูกตาหมอกหนาเลยจ้ะ มื้อนี้เนาะ เบิ่งจ้ะมื้อมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงเนาะ สายหมอกขึ้นหลายแท้มื้อนี้พี่น้องเบิ่งจ้ะ เบิ่งจ้ะเบิ่ง แบบหลายเลยจ้ะ โอ้ งามบ่พี่น้อง เป็นอีกมือหนึ่งเด้อพี่น้องที่หมอกหนาหนา ซุมือก็บ่เป็นดอกจ้ะ เห็นเป็นอีกอันแต่หลายมือพี่น้องแต่คือ พาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะเบิ่งยามมื้อเช้าจ้ะ เข้ามาในป่าหมอกเลยจ้ะ ว่าสิมาอันเบิ่งกองทางเอ้ยหมอกหนาแห้งเลยจ้ะพี่น้อง โอ้เห็นบ่พี่น้องทานเลยเนาะออกมาทุบทานเหลียวเห็น ป๊าดหมอกคือหลายแท้ ยายต่อว่า ไทยให้พี่น้องเบิ่งกันนะว่าสัญญาต่อว่าเนาะ งามบ่จ้ะงามงามเลยจ้ะ สวยฟ้าฝนสิตกเนี่ยเลยจ้ะนี่ ไทยให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ งามเลยจ้ะเนาะ ไทยให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อ ไทยสายหมอกให้พี่น้องเบิ่งกัน งามเลยจ้ะเนาะ ไทยให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อ ไทยสายหมอกให้พี่น้องเบิ่งกัน งามสวยงามเลย คลิปนี้ก็มีสำนีด้วยจ้าเอาความสวยความงามมาฝากพี่น้องจ้า ขอบคุณในหลายๆด้วยจ้าที่รับชมใช่เป็นกล่องเยตอที่ดีเนี่ยเนาะที่ไทยให้พี่น้องงามๆเลย เห็นว่าอย่างงามเด้อพี่น้องสวยงามจ้ะสวยงามพะโล ว่ามันฝนสิตกหมู่บ้านอันหมอกอันออกก่อนอันเมฆหลายหลายพี่น้อง พาพี่น้องเขามาในป่าหมอกเลยจ้ะวันนี้ งามเลยจ้ะเนาะ ไทยให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อ ไทยสายหมอกให้พี่น้องเบิ่งกัน ฟ้าฝนสิตกเนี่ยเลยจ้ะนี่ ไทยให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ สวัสดีจ้า เช้านี้ เช้านี้มา เบิ่งจ้ะมื้อมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงเนาะ สายหมอกขึ้นหลายแท้มื้อนี้พี่น้องเบิ่งจ้ะ เฮ็ดต่อเขามาในป่าหมอกเลยจ้ะนี่ ยามมื้อเช้าจ้ะเช้าหกโมงกว่าๆนี่ล่ะ ออกออกมาเบิ่งกองเบิ่ง หมอกจ้ะสายหมอกงามงามพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งสายหมอกจ้ะ สวยงามเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นอีกมือหนึ่งเด้อพี่น้องที่หมอกหนาหนา ซุมือก็บ่เป็นดอกจ้ะ เห็นเป็นอีกอันแต่หลายมือพี่น้องแต่คันเลยจ้ะ ก็เห็นสายสายหมอก หนาเลยมื้อนี้เบิ่งจ้ะเบิ่ง แบบหลายเลยจ้ะ โอ้ งามบ่พี่น้องทานเลยอ่ะเนาะออกมาทุบทานเหลียวเห็น ปาดหมอกคือหลายแท้ สวัสดีจ้า เช้านี้ เช้านี้มาเฮ็ดต่อเขามาในป่าหมอกเลยจ้ะนี่ ยามมื้อเช้าจ้ะเช้าหกโมงกว่าๆนี่ล่ะ ออกออกมาเบิ่งกล่องที่เป็นกล่องยายต่อที่ดีเนี่ยเนาะที่ถ่ายให้พี่น้องงามๆเลย เห็นว่าอย่างงามเด้อพี่น้องสวยงามจ้ะสวยงามพะโล ฟ้าฝนสิตกนี่เลยจ้ะนี่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ เฮ็ดต่อเขามาในป่าหมอกเลยจ้ะนี่ ยามมื้อเช้าจ้ะเช้าหกโมงกว่าๆนี่ล่ะ ออกออกมาเบิ่งกล่อง เบิ่งจ้ะมื้อมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงเนาะ สายหมอกขึ้นหลายแท้มื้อนี้พี่น้องเบิ่งจ้ะ งามเลยจ้ะเนาะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อ ถ่ายสายหมอกให้พี่น้องเบิ่งกัน งามสวยงามเลย คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ด้วยจ้าเอาความสวยความงามมาฝากพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่รับชม ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะเนาะ อุ้ยเลี้ยวไปไกลแห่งหมอกหลายพี่น้อง พูน ไกลสุดลูกหูลูกตาหมอกหนาเลยจ้ะ มื้อนี้เนาะ เบิ่งจ้ะเบิ่ง แบบหลายเลยจ้ะ โอ้ งามบ่พี่น้อง เบิ่งจ้ะมื้อมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงเนาะ สายหมอกขึ้นหลายแท้มื้อนี้พี่น้องเบิ่งจ้ะ เฮ็ดต่อเขามาในป่าหมอกเลยจ้ะนี่ ยามมื้อเช้าจ้ะเช้าหกโมงกว่าๆนี่ล่ะ ออกออกมาเบิ่งกล่อง ว่ามันฝนสิตกเมื่อวานอันหมอกอันออกก่อนอันเมฆหลายหลายพี่น้อง พาพี่น้องเขามาในป่าหมอกเลยเจ้านี่ทางทานเลยเนาะออกมาทุบทานเหลียวเห็น ปาดหมอกคือหลายแท้ พาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะเบิ่งยามมื้อเช้าจ้ะ เขามาในป่าหมอกเลยจ้ะ ว่าสิมาอันเบิ่งกองทานให้มันกองยายต่อดี